เจรอครับทุกคนในวันนี้เนี่ยกรูเจียงจะมาแนะนำหรือสาธิตวิธีการ ฉาบแผ่นสมาร์ทบอร์ดซึ่ง เทคนิคหรือว่าทักษะวิธีการฉาบแผ่นสมาร์ทบอร์ดเนี่ยก็จะใช้วิธีการเดียวกันเลยกับการแผ่นฉาบแผ่นยิปซัมนะครับ ก็คือจะต้องมี ถ้าเป็นยิปซัมก็จะต้องมีผงยิปซัม แบบนี้นะครับนะเป็นเขาขายเป็นกิโลหรือเป็นถุงใหญ่เลยนะครับนะก็มาผสมน้ำก็ ฉาบโดยมี ผ้าผ้าดิบแบบนี้นะครับในการ แปะอย่างอย่างเช่นตัวนี้นะครับ ระหว่างรอยต่อ เพื่อ ให้ปิดรอยต่อให้เรียบสนิทนะครับนะแต่ครั้นี้ไอการแผ่นฉาบแผ่นสมาร์ทบอร์ดเนี่ยก็คงจะมีพี่น้อง ยูทูบเบอร์ในการทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการฉาบ ไม่ว่าจะเป็นยิปซัมหรือว่าผนังสมาร์ทบอร์ดแบบนี้ไว้เยอะอยู่แล้ว แต่ทีนี้คนที่ติดตามผมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่างไฟฟ้าช่างอิเล็กทรอนิกส์ถ้า จะดูวิธีการนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับ พี่น้องช่างไฟฟ้าด้วยนะครับเพราะว่า หลายๆครั้งที่พี่น้องช่างไฟฟ้าเนี่ยไป ไปติดตั้งแอร์ หรือว่าไปเจาะติด ติดปลั๊กติดติดสวิตช์มันก็จะทำให้เกิดการร้าวหรือเกิดการแตก นะทีนี้ทักษะเหล่านี้เนี่ยช่างพี่น้องช่างไฟฟ้าก็หลายๆคนก็ทำไม่เป็น นะดังนั้นคนที่ติดตามกรูเจียงเนี่ยก็จะได้เห็นตรงนี้แล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้ นะในการที่จะเก็บงานซึ่งถ้าเราสามารถเก็บงานได้ด้วยตนเองที่เป็นช่างไฟฟ้านะไม่ต้องรอช่างก่อสร้างหรือช่างฝ้ามาทำเนี่ยเราก็สามารถปิดงานได้ไวนะเพราะฉะนั้นการเป็นช่างถ้าเราสามารถทำได้ได้ได้หลายอย่างเราก็ไม่ต้องไปรอช่างสาขาอื่นมันเสร็จมันจบ ที่ตัวเราเองได้เลยนะครับดังนั้นวันนี้นะครับก็เลยจะมาแนะนำนะโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพี่น้องช่างไฟฟ้านะครับได้อาจจะเป็นประโยชน์หรือว่าไปดูเป็นแนวทางหรืออาจจะทำเป็นอาชีพเหมือนที่กรูเจียงทำเลยนะครับก็คือเป็นช่าง ทำฝ้าหรือเนี่ยผนังสมาร์ทบอร์ดได้เลยนะครับทีนี้ไอ้ไอ้การฉาบผนังสมาร์ทบอร์ดเนี่ย มันก็จะมีปูนของมันโดยเฉพาะเลยนะแต่วันนี้เนื่องจากมันปริมาณไม่เยอะกรูเจียงก็จะเอานี่แหละครับ ผงยิปซัมแต่อย่าใช้อย่างเดียวผมก็จะผสมกับ นี่นะครับ สีโป๊ภายนอกสีโป๊ภายในนะครับเอามาผสมกันอัตราส่วนก็ห้าสิบ ห้าสิบนะครับผสมน้ำแล้วก็ผสมให้เข้ากัน ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะให้มัน ถ้ายิปซัมอย่างเดียวมันก็เหมือนกับช็อกก่อนนะถ้ามันโดนน้ำโดนอะไรมันก็ไปได้เร็วนะเพราะฉะนั้น ผมก็จะผสมด้วยเนี่ยนะครับเนี่ยผสมกันแล้วนะครับเนี่ยได้ลักษณะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับเหลวๆหน่อยนะครับนะประมาณอย่างนี้ นะ ทีนี้เกียงในการฉาบเนี่ย ถ้าเราทำงานเป็น ช่างฝ้าเลยเนี่ยนะฉาบผนังยิปซัมหรือผนังสมาร์ทบอร์ดเลยมันก็จะมี เกียงหน้าสี่หน้าห้านะ ซึ่งตัวนี้นะครับผมใช้หน้าสามนะเกียงสามนิ้ว นะเกียงสามนิ้วในการที่จะฉาบเพราะว่าปริมาณไม่เยอะนะครับเรามาดูวิธีการฉาบนี่เป็น ตัวอย่างแรกนะครับนี่การฉาบมันก็จะต้องมี ผ้าดิบแบบนี้นะครับผ้าดิบนะเดี๋ยวเรามาดู พื้นที่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวมาติดตามดูครับ อ่าครับ นี่ก็คือรอยต่อนะไอ้ตรงนู้นรอยต่อ ไม่ ไม่ใหญ่มากอันนี้รอยต่อประมาณเกือบประมาณสามนิ้วเอ้ยสาม สามมิลเลยนะครับสามมิลเลยเพราะฉะนั้นใหญ่แบบนี้เห็นรอยต่อแน่นอนนะครับนี่เราจะทำยังไงให้มันเนียนกริบเลยนะครับมองไม่เห็นรอยต่อเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการฉาบปิด โอเคแล้วครับอ่ะเดี๋ยวผู้ช่วยมาเอาผ้าดิบมาอย่างเงี้ยเนี่ยเราจะแปะยังไงล่ะนะแปะยังไงมันก็เป็นไงฮะ หลุดแผะมาอยู่แล้วเพราะฉะนั้น วิธีการง่ายๆเลยก็คือเราเอาไอ้ผงยิปซัมนี่แหละครับที่อ่ะขอผู้ช่วยขอเกียงหน่อยครับ เนี่ยเกียงอยู่ข้างหลังผู้ช่วย เออนะครับ เนี่ยฮะ เนี่ยฮะเราก็เอา นะมาโป๊แบบนี้เลยครับเนี่ยฮะ แต่ต้องทำเร็วๆหน่อยนะเพราะว่ามันจะแห้งนะถ้าเราทำช้ามันจะแห้งนะครับงั้นเราต้องทำให้ไวหน่อย ทำอย่างนี้ก็เหมือนกับเราทากาวไว้ก่อนนะคล้ายๆกันคล้ายๆวิธีการนะฮะก็คือการทากาวคล้ายๆการทากาวไว้ก่อนนะ โบก นะโบกโบกโบกอย่างเงี้ยครับเข้าไปก่อน นะ ถ้าเราทำทำเร็วก็ทำให้ถึงข้างล่างเลยแต่ผมจะเหลือไว้เพราะว่าเผื่อให้เห็นเป็นตัวอย่างว่าถ้าหากว่ามัน อ่ามันเหลือไว้มันไว้ไว้ต่อนะครับจริงๆผมไม่ต้องต่อก็ได้นะแต่อยากให้เห็นนะครับว่าถ้าเราต้องต่อต้องทำไง อ่านี่โบกไว้ นะฮะ อ่าทีนี้เราก็เอาผ้าดิบนี่แหละครับนี่นะผ้ายิปซัมนี่นะครับในการ ทาบลงไป แบบนี้ นี่นะครับ แล้วก็ อ่ารีดมันแบบนี้ นะครับรีดให้มันอ่าแนบสนิทกับรอยต่อ นี่ครับ ลงไป ตอนนี้ไอ้ตรงนี้จริงๆผมสามารถทำถึงข้างล่างเลยแต่ให้ดูนะครับว่าถ้ามันยาวระยะมันยาวไปเราก็ต้องตัดวิธีตัดก็ใช้นี่แหละครับไม่ต้องไปใช้คัตเตอร์นะ เนี่ยฮะวาง เนี่ยครับฉีกไว้นี่เลย ง่ายๆในรอบที่หนึ่งนะ อ่าเราก็ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ นะครับแบบนี้ คือเราคงไม่ไปคิดว่ามันจะต้องเสร็จรอบเดียวนะครับพอ รอมันแห้งเราเราจะมาโป๊อีกรอบที่สองแล้วก็จะขัด อ่าขัดด้วยกระดาษทรายแล้วก็ดูแล้วมันเรียบ เราก็จะทาสีคือขั้นตอนก็มีแค่นี้นะครับแต่ว่ารอบแรกเนี่ยเราอย่าไปคาดหวังว่ามันจะต้องเรียบเลยมันจะมีรอยเส้นรอยหลุมรอยแบบนี้นะครับนะไม่เรียบหรอกนะครับเราก็จะต้องมีการโป๊อีกรอบหนึ่งแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราทำให้ดูอีกนิดหนึ่งครับบริเวณตรงนี้นะที่ผมบอกไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ เราก็จะเอาผงยิปซัมนี่แหละครับมาอีก นี่ครับ เนื่องจากว่าผมทำปริมาณไม่เยอะเนาะอย่างที่บอกนะครับ นี่ฮะ นะครับช่างไฟฟ้านะครับก็ทำได้นะครับไม่ต้องคิดว่าจะต้องเป็นช่างฝ้า อ่าหรือว่าช่างก่อสร้างอย่างเดียวที่เขาต้องทำเรื่องแบบนี้นะครับนั้นช่างไฟฟ้าอย่างพวกเรานะครับเราก็สามารถทำเรื่องพวกนี้ ให้มันจบด้วยตัวเราเองได้นะมันจะได้ไม่ต้องรอนะช่าง ให้เสียเวลานะครับทีนี้บางทีส่วนใหญ่นะเจ้าของบ้านเนี่ย เขาก็จะชอบที่มันจบที่ช่างคนเดียวไปเลยนะครับไม่ไม่ต้องไปหลายอ่าต้องไปตามหาช่างหลายคนนะครับ นะฮะนี่นะมันจบอยู่นี้นะครับเราก็ต่อเลย อ่า ทาบลงไป นะฮะ อ้าวเกียงผมไปไหนนี่ครับ นี่เหมือนเดิมครับ รีดไป พอมาถึงตรงนี้นะครับเราจะตัดเราก็แค่นี่ครับดึงออกแค่นี้อ่าตวัดออกนี้ นี่คือรอบแรกนะ นี่ที่ทำให้ดูนี่คือรอบแรก นะฮะ เดี๋ยวเรามีซ้ำรอบสองอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือที่มันเป็นรอยต่อทีนี้ตรงที่มันเป็นหัว หัวน็อตแบบนี้นะครับเราก็อย่างที่คลิปก่อนหน้านี้ที่ผมยิง แผ่นสมาร์ทบอร์ดให้ดูมันจะเป็นสกรูปลายสว่านซึ่งเรายิงไปแล้วมันจะฝังเข้าไปนะพอมันพอมันฝังเข้าไปมันก็จะเห็นเป็นรอยหลุมรอยบ่อนะครับเราก็เอานี่แหละครับ นี่ครับ ฉาบปิดอย่างนี้เลยนี่ครับถ้าเราถ้าเราเจอนะฮะเนี่ยแบบนี้นี่ที่ผม ปาดทับไปแล้วนะครับโบกทับไปแล้วแต่เดี๋ยวเวลาเวลาที่มันแห้งนะครับเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะยุบตัวลงไปพอมันเซ็ตตัวมันจะยุบตัวลงไปนิดหนึ่งเราก็จะมีการโป๊รอบที่สองอีกแล้วค่อยทำการขัด เนี่ยเช่นเดียวกันกับที่ผมบอกไปก็คือตรงรอยต่อเนี่ยครับเราก็ต้องมีการ โป๊อีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวรอแห้งเดี๋ยวเรามาดูอีกรอบที่สองครับ เอาละครับคราวนี้ก็จะเป็นรอบที่สองก่อนจะฉาบรอบที่สองเนี่ย เราจะต้องรอไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงให้ ให้ มันแห้งก่อนนะครับรอไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงทีนี้ปูนรอบสองเนี่ยเวลาเราผสมปูนรอบสอง เราก็จะต้อง ผสมแบบที่ว่าถ้ามันมี ปูนรอบแรกเหลืออยู่นะครับเราก็ไม่ต้องเสียดายนะเอาทิ้งไปเลยนะต้องผสมใหม่เพราะปูนมันจะมีเวลาเซ็ตตัวอันเราต้อง เขาเรียกอะไร ทิ้งไปเลยนะครับแล้วก็ผสมใหม่ แล้วก็ต้องระวังพวกเศษปูนเก่าที่มันแข็งแล้วนะฮะอันนี้ต้องทำความสะอาดไม่ว่าจะเป็นเกรียงหรือว่า กระป๋องที่เราจะใส่ดีก็ดีนะครับต้องเอาออกให้หมดอ่ะทีนี้ ในการฉาบรอบที่สองนี่จะง่ายขึ้นกว่าเดิมเพราะว่ารอบแรกนี่เราฉาบไปนำไปก่อนแล้วรอบที่สองนี่ไม่ต้องใช้ผ้าแล้วนะครับอ่ะเราก็เป็นการฉาบปิดในส่วนที่มันเป็นเนี่ยแบบนี้นะฮะ เส้นๆแบบนี้เห็นไหมฮะลองดูนะฮะดูใกล้ๆตรงนี้นะครับเนี่ย ลักษณะที่เป็นเส้นแบบนี้นะมาดูใกล้ๆเลยครับซูมให้เห็นเลยครับว่าเนี่ยนะฮะ มันจะเห็นร่องเป็นหลุมเป็นบ่อนะฮะแบบนี้เราจะฉาบรอบที่สองนะครับปิดมันแล้วก็พอแห้งทีนี้เราจะ ใช้กระดาษทรายขัดนะครับอ่ะ ดูนะครับรอบที่สอง เราผสมปูนรอบที่สองนี่ก็ให้มันเหลวๆนิดหนึ่งนะครับอ่ะ แบบนี้นะครับ ก็ฉาบลงมาเลย รอบที่สองนี่จะเร็วครับ นี่ฮะ นี่ฮะ จริงถ้าเรามีเกียงเกียงฉาบนะฮะสี่นิ้ว นะฮะเราจะเร็วกว่านี้ อย่างที่บอกครับนี่ปริมาณไม่เยอะ เราไม่ได้ฉาบเยอะ นี่ฮะอย่างที่บอกว่าช่าง ไม่จำเป็นต้องเป็นช่างฝ้าอย่างเดียวครับ ช่าง ไฟฟ้าหรือใครก็ทำได้ครับอย่างนี้ฮะ ที่รอบที่สองแล้ว โอเค เราก็รอนะฮะรอบ สุดท้ายนะครับก็คือ การ ขัดนะครับโดยใช้กระดาษทราย นะฮะรอแห้งนะครับอ่ะอันนี้เดี๋ยวเรามาดูหลังจากแห้งนะครับว่า เอาละครับสำหรับการฉาบรอบที่สองก็เสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็รอแห้งนี่พอแห้งเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะใช้กระดาษทรายเบอร์ มันก็แล้วแต่เราเลือกใช้นะเบอร์ถ้ามันพื้นผิวใหญ่ๆหน่อยหนาๆหน่อยเราก็อยากเสร็จเร็วเราก็ใช้กระดาษทรายเบอร์ห้านะสำหรับผมผมนะเบอร์ห้าเบอร์ยิ่งเยอะยิ่งหยาบนะครับแต่ถ้าเบอร์ยิ่งน้อยๆเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สองเบอร์หนึ่งเบอร์ศูนย์เนี่ยยิ่งละเอียดนะครับนั้นเราก็จะนำโดยเบอร์หยาบก่อนแล้วก็ปิดท้ายด้วยเบอร์ละเอียดแบบนี้นะครับก็ การขัดก็คงจะไม่ได้มาแสดงให้ดูนะครับเพราะมันก็ใครๆก็ขัดได้ขัดให้มันเรียบนั่นเองนะครับพอขัดเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำความสะอาดแล้วก็ค่อยทาสีซึ่งก็จะไม่ได้แสดงขั้นตอนนี้ให้ดูนะครับแต่สำคัญก็คืออยากจะปิดคลิปท้ายท้ายคลิปนี้ไว้ว่าช่างไฟฟ้า หรือช่างอะไรก็ได้อาจจะไม่ต้องเป็นช่างก่อสร้างหรือช่างฝ้านะฮะ ก็สามารถทำงานนี้ได้นะครับซึ่งสามารถทำให้จบเสร็จภายในช่างคนเดียวก็ได้นะครับซึ่งไม่ยากการทำฝ้าไม่ว่าจะเป็นฝ้าสมาร์ทบอร์ดแบบนี้นะครับนะผนังเบาแหละนะก็สามารถเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ อาจจะทำรายได้ให้กับทุกคนได้นะครับเพราะฉะนั้น หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับพี่น้องช่างไฟฟ้าหรือช่างสาขาอื่นที่เกี่ยวข้องที่ไม่ใช่ช่างฝ้าโดยตรงหรือช่างก่อสร้างโดยตรงนะครับก็สามารถทำได้เอาละครับฝากไว้แค่นี้ครับเจียรอครับ